เออรอชะลอชะลอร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 อ
สี่สามสองสาม
โอ้เข้ามายังเนี้ยโอ้
ใครมาเข้าวะ
อะไรวะเชิญไปแล้วไม่มาวะ
เข้ามาดี
เออ
มอสลีลา
ลีลาไอ้เหี้ย
มึงอะลีลา
โอ้
แม่ง
มอส
โอ้
เออ
โว้ยเหี้ย
โอ้แม่ง
Someone's out there.
นั่นไงเพื่อน เนี่ย
I heard you down in the cellar.
แม่งมี skin นะ
เฮ้ย
<laughs> คนไล่ผีไปไล่ไล่ผีแทนไป
Yeah, I'm flattered. Now let's kick some.
ถือลูกซองติ๊กเด้อยังเวลไม่ถึงสิบไม่มีลูกซอง
เอาว่าเอาว่า เอาเลยเฮ้ยเฮ้ย
ยืนอยู่กับกูไปเลยเดี๋ยวกูไล่ให้มึงเอง เดี๋ยวดูว่ามันเจอทีมอะไร
มันเหมือนมันเหมือนมันใบ้ skill หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเมื่อกี้เนี่ยมัน ไม่ใช่เดี๋ยวมันเหมือนมันใบ้อะไรวะไม่ให้ใช้ยา นี่ก็กดใช้ยาแล้วนะมันมันไม่ใช้อ่ะมันแบบ มันล็อกไว้ว่าศูนย์อะยาเหลือศูนย์แต่ที่จริงมันมันมียาตั้ง
เฮ้ย
น่าจะโดนเออน่าจะ
หกอัน
มีด้วยเหรอ
โดนใบแหละ
เออมีเมื่อกี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้
น่าจะโดนใบแหละ น่าจะโดนใบ
โดนจากไอ้ buff เปล่าก็ไม่รู้ไอ้ buff ไอ้หัวกะโหลกอ่ะ
มันต้องมีบัฟสักอันเนี่ยที่ใบได้
เออเมื่อกี้ใช้ไม่ได้เลยนะมีเก็บมาตั้งหลายอันแล้วใช้ไม่ได้เลย
เหี้ยโกงจัดเลยเมื่อกี้แม่งเล่นเป็นแบบเล่นเป็นจัดๆเลยอ่ะยังไงเหี้ยวอลลอนี่
นี่ก็ยังงงอยู่
นี่จะตัวขุยไม่อยู่แล้วนะ
อืม
แต่ตัวนี้มันดีอย่างอะตัวที่กูเล่นอะมันมันมองเห็นกล่อง แต่ตรงกูมีกล่องเยอะเลยมาเอาดิ
อืม
Rectify my error.
กล่องสามกล่องสี่กล่องอะ
A beacon in
เนี่ย
Execution of the following instructions
the dark.
มาเอามาเอามาเอาไอ้เย่ไอ้ skin เนี่ย
may yet dispel the spirit.
โอ้ยเหี้ยยาพี่
สองกล่องติดเลย
โอเค เฮ้ยตรงนี้ของมัน drop เยอะอยู่
The first thing you will require is a map to the lost pages of the
เออเนี่ยของ drop เยอะ
เลโซนเหรอ
I can kill with this.
Necronomicon and Kandarian Dagger. The pieces of this map are hidden nearby. Find them.
โอ้กล่องเนี้ย
เขาบอกว่าตัว
กล่องฟ้ากล่องฟ้า
ของม่วง
มันมองเห็น กล่องกล่องทั่ว
Is it bad I want another one of those?
map เลยโคตรโกงอ่ะ
เหรอ
มันแต่ละอยู่เดินมันจะเห็นกล่องเห็นเห็นทะลุเลยอะว่ากล่องอย่างเงี้ยตัวเนี้ย
เอาวะ
ของม่วงของม่วงข้างในเว้ยมาเอามาเอามา
แต่แต่ แต่แต่ว่า แต่เรื่องกับเพื่อนนะเพื่อนมันไม่ค่อยติ๊กไงมันมันมันเอา ของมันคนเดียวไง
I'm supposed to use this?
อ๋อ
ที่เราแพ้เพราะเราไม่ได้ up skill ด้วยหลายอย่างแล้วเข้ายังไงวะเนี่ย
ของม่วงของม่วง ของม่วงของม่วง
เข้ายังไงวะ
เออ
โอ้กล่องกล่องโคตรเยอะเนี่ยกล่องเนี้ย
ไม่เห็นมีผลเท่าไหร่หรือว่าเกมนี้เฮียยิงปืนใส่ลูกซองเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยเลย
Ooh. Okay, Cheryl, now let's banish evil.
เบาที่หาย
เราไม่ได้เล่น hunter ไง
มึงเบาดิมึงไม่ได้เล่นสาย hunter มึงลองเล่น hunter ดิมึงรู้ก็กู up skill แล้วมึงเดี๋ยวกูจะบอกให้มึงรู้ว่านัดเท่าไหร่
อ๋อเออจริงด้วยว่ะไอ้เหี้ย Heartrocker ไม่ยิงทีดอกละพัน
I feel pretty good.
เกือบพันอยู่แล้วมันมันได้ลูกซองทองแต่มันไม่ยิงอ่ะมันมึงเห็นกูเห็นเลยอ่ะมันใช้ลูกมันเล่น
แล้ว
hunter แต่มันเอาขวานขวานตีอ่ะกูจะจะด่าแม่งไอ้เหี้ยคุย
เออ
เออเดี๋ยวต้องเล่นนะ
แล้วจะเล่นทำไมเหี้ย hunter
เดี๋ยวกูเล่นต้องเล่น Hunter คนเลย
คือถ้าจะเล่นให้ hunter ยิงโหดๆแล้วต้องต้อง เอาไอ้ leader ผู้หญิงมาด้วย
Okay, that's actually quite nice.
ไอ้ leader ผู้หญิงอะมันมันเพิ่มมาแล้ววะ
มีมี leader ตัวผู้หญิงตัว mission สามป่ะที่มันจะ
Is it bad I want another one of those?
กระสุนไม่จำกัดอ่ะ ที่เล่นหน้าไม้ยิงติดนะเลือดไหลอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นอ่ะอืม
เออ
ไม่แต่ว่ามันมีไอ้ลีด
ตัวมัน skill มันก็คือทำให้ยิงกระสุนกระสุนไม่จำกัดเจ็ดวิอ่ะ โคตรโกงอ่ะ
ใช่
แต่ต้องใช้ปืนพวกปืนยิงไวๆนะเขาถึงบอกว่าเล่นลูกปืนพกดีสุด
ถ้าปืนพกไงปืนพก
พกยิงไว
เพราะว่าปืนพกมันอะไรวะมันจะติด stack อ่ะ
เจอแผนที่แล้วเจอแผนที่เจอแผนที่แล้ว
มันติด stack ทำให้เพิ่ม damage ไปเรื่อยๆอ่ะ
Your group has found the first hidden piece of the map. Keep moving and find another.
ตรงนี้กล่อง เยอะเลยมัน ไม่มีใครติ๊กกล่องเลยวะเว้ย
เออกล่องอยู่ตรงไหนบ้างไว้เฮียทำไมไม่ได้เก็บเลย
โอ้ติ๊กไปแล้วโอ้
เนี่ยกูเจอกูเจอกล่องเยอะเลยนะ
แค่เดียวเอง
มันเหมือนมีคนเปิดไปแล้วเนี่ย
โอ้นี่เปิดไปแล้วโอ้ติ๊กแต่ติ๊กไปแล้วนะ
กล้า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 มาเก็บเกาะ
เปิดแล้วต้องติ๊กด้วยติ๊กกล่องอ่ะให้มาเก็บไอ้
ติ๊กไปทำไมมันโอ้
กล้ากล้ามาเก็บเกาะ
นั่นไง
ฮะ
ออกเกาะเกาะอยู่ตรงนี้มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
ไหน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 
มีเล่นนี่นี่นี่ที่ติ๊กอยู่อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้โอเคอยู่เนี่ย skill จะเต็มแล้วเนี่ย โดดของโคตรเยอะเลยตรงเนี้ย กล่องโคตรเยอะเลย
พี่เก็บไม่ได้เนี่ยพี่เต็มแล้วนี่อยู่นี่นี่
โอเคโอเค
I have marked something of significance for all to see.
นี่เก็บได้ ห้าอันโล่อะ เกาะ
เฮ้ยติ๊กดิติ๊กดิแผนที่อยู่ไหน
เก็บไปก่อนนะถ้าอะไรขาดนะบอกพี่ตอนนี้พี่มีเลือดอยู่สองขวดแล้วก็เกาะสามอัน
อืม
เอาไว้แบบขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเคฮะ
มาเดี๋ยวมามาฮิวเกาะให้ก่อนมา รวมก่อนมา
เอ้ยใครมีกระสุนลูกซองบ้างขอหน่อยดิพวกกูจะใช้ลูกซองไงพวกมึงไม่ค่อยเล่นกันอยู่แล้วทิ้งไปไหนแล้ว
อ่าไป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 
มีมีมีลูกซองกูมี
ไม่ค่อยใช้ไงก็ปืนน่ะก็ทิ้งมาหน่อยมันจะเก็บไปทำไมเยอะกระสุนอ่ะ
เออ ไม่มีแต่มีไม่เยอะนะกูมีไม่เยอะ
เท่าไหร่
เอาไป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 
เจ็ดสิบห้านัด
มึงใช้ห้านัดพอห้านัดจะยิงหมดแล้วก็พอแล้ว
มีไม่เยอะนะเจ็ดสิบห้านัดเองมีไม่เยอะ
เฮ้ย
โอ้ shit
เออเอาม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 าเอาไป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 
เก็บได้สามสิบ
พอยัง เอาอีกว่า
เฮ้ย
ไปไปไปแผนที่เหรอแผนที่เหรอพอละ
เอาอีกว่า เอาอีกว่าเอาอีกว่าพอยัง
พอพอพอ
อ๋อ
ไปตรงเพื่อนไปตรงเพื่อนเลย
เออเพื่อนเพื่อนน่าจะเจอแล้วมั้งเนี่ยเพื่อนมั่งไปบุกเดี่ยวเลยตอนนี้
เออใส่เหลืออีกแล้ว
เอาเรื่องจัด
แตก
ตอนนี้ครับผีผีเวลห้าแล้วไปเลยครับไปแล้ว เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ
มันอยู่ข้างๆเราเหรอ
You have obtained another section of the map. Surely luck is on your side.
โหเจ้าตาเมื่อกี้ผีตีโคตรแรง
เออ
คือแบบว่าเกาะเกาะอะไรวะ
เออ พวกพวกบอสบอสตัวเมื่อกี้มันแพ้ปืนเว้ยมันต้องมีคนใช้ปืนคนหนึ่งยิงอ่ะและไอ้ตัว hunter เรามันไม่ยิงไง
ใช่มันแพ้ระยะไกล
อืม
เออมันแพ้ระยะไกล
กูเคยอยู่ ยิงยิงยิงสี่นัดห้านัดมัน
Sweet, potent, what's not to like?
แตกอะไม่เสียเลือดด้วยไม่ต้องเข้าไปเยอะ
เออก็ถึง
อืม
แต่มันต้องมีปืนปืนคนคนที่ยิงแรงๆไง
บอกไงมันต้องมี hunter มาเล่นด้วย
อืมใช่
มึงเล่น hunter ไปเลยมอส
ก็ไอ้นั่นนะมันเล่นลูกซองทองอะไรป่ะ
เล่น Ranger อยู่แล้ว
ก็ไม่ยิง
I could never get enough of these.
ถ้ามันยิงมาก็ไอ้นี่ละ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไม่กล่องไม่กล่องไม่กล่อง เล่นอย่างเงี้ยเหรอ
I look like one of Asher's old girlfriends.
ถ้าจะไปลุม ในมุมอับ
ก็อย่าบอก
Not bad, not bad at all.
เฮ้ยผีเวลหกแล้วผีเวลหกแล้ว
มาไปออกออกมันรู้แล้วอยู่นี่
fishing มัง fishing มังนี้มังนี้มังนี้
Check your map. I marked something.
มาทาง
ตรงไหนวะ
ทางซ้ายเราบนมาเขียวมาเขียวแรสก็
โอเค
เอามาอยู่รวมกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราอัพเกาะให้
แล้วข้างบนมีกล่องมีกล่องม่วงมีกล่องม่วงเก็บยังเก็บยัง
I've drunk worse.
มากไหมอ่ะ
กล้าก่อกล้าก่อ
อืมอัพเกาะอัพเกาะ
A divine force flows through me.
โอ้ยตอนนี้โคตรฟูอ่ะ
เราต้องรีบจบให้ได้เอาง่ายๆเลย
คิวโคตรฟูเลย
เพราะว่ายิ่งอยู่นานผียิ่งเก่ง
เออพี่นัทพี่นัทมีเล่นดาบปะ
เออเล่นดาบ
แล้วแล้วดาบมันเป็นสีอะไร ไม่ใช่สีฟ้าใช่ไหม
ไม่สีปกติเลย
อันนั้นดาบสีทอง
เอาเอาเอามามามาแลกมาแลกเอาเอาดาบสีฟ้าไป
เออกล้ากล้ามาเอาของนี่มาเอาโล่ก่อนหก
จริงๆก็เก็บมาไว้ก่อนแล้วค่อยมาทิ้งก็ได้นี่โหนี่เกียจขึ้นไปวิ่งกันนะ
ไอพี่เก็บเต็ม พี่เก็บเต็มมาเด็กเรื่องเรื่อง หมดแล้วตอนนี้พี่ทั้งเลือดทั้งของ ไอ้ไหนไหนดาบอะไร
ไอ้ไอ้ก้ามีกระสุนลูกซองปะ
มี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 
มายังเนี่ยรออยู่เนี่ย
เอามาไงเดี๋ยวนี่ก่อน
ไอ้จะทิ้งดาบไม่ได้เหรอ
เอ่อทิ้งดาบกด I I เอ่ออ๋อ
เหี้ย
อ่ะทิ้งให้ละทิ้งให้ละเอา
มันอยู่ตรงกูป่าเหี้ย
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กดกดคลิกขวาก็ได้กดคลิกขวาที่กระเป๋าอ่ะกด
เอาเหรอ
โอ้ยโดนโดนโดน
เออกดคลิกขวาได้มันจะทิ้งง่าย
เอาไปเอาไปเอาดาบฟ้าไป
ไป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 
เอาไปไปเลยไปเลยไปเดี๋ยว
ไอ้ผี
ประสบการณ์คนตบผี เนโค
เฮ้ยกล้าจุดไฟก่อนเปล่าค่าความกลัวเยอะจังวะ
โหเป็น support แม่ง รู้สึกค่าความกลัวเยอะนี่อัพเต็มมานะไอ้ค่าความอะไรนะ มันเหมือนมัน
คือถ้ากล้าเล่น support อ่ะกล้าต้องอัพ energy แล้วก็หัวใจ
อืมนี่ไงนี่อัพ energy
เฮ้ยผีสิงไอ้ผีมันสิงเอากูมากู
เคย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 
เอาอะไรอยู่ไปอยู่ไปอยู่
กูลืมไปกูเล่นตัว
เออเล่นไล่ก็ไล่มันไปดีมันก็ตายแล้ว
เฮ้ย เออเล่นไล่แล้วมันมันไล่มันไม่ได้วะกดไล่แล้วมันไม่ออกอ่ะ
โอ้ ไม่หรอ เฮ้ยใช่หรอ
เป็นอะไรวะ
The heroic survivors have gathered the final piece of the map.
กดไม่ถูกวะ
Make haste to the lost pages of the Necronomicon and
ไอ้เหี้ย เอ้ยตีแรงวะ กูตีอะไร รัวๆขนาดนี้
เฮ้ยเฮ้ย
จะ
Kandarian Dagger.
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วเนี่ยมีคิวปะ
อ่า
แล้วออกเลยออกเลยออกเลยเสียเวลาเดี๋ยวเพิ่มเบลผียิ่งอยู่นานยิ่งเพิ่มเบลผีผีมาแล้ว ใครมีกระสุนลูกซองวะใครมีกระสุนลูกซองบ้าง
อ๋อไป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 
มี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 
ขอสิบนัด
ไปไปไป อ่าดอกมาแล้วนะ ดอกไป
ไปไปไป เฮ้ยมันเก็บได้กี่นัดวะ มันห้าทับสามเอ็ด
สามสิบสามสิบสามสิบลูกซอง
สิบ
เฮ้ยมันเกินของกูมันเก็บได้เกิน
สามสิบ เอ้ย
แล้วมันมันเป็นมันเป็นมัน
มีมันเป็นตัวมันเปล่าตัวมัน
skill มันวะ เหรอ
ไอ้นี่เปล่าใช้เปล่า ตัวมันใส่ลูกซองเปล่า
อ๋ออ๋อจะไปไหนอ่ะไปไปไหนไปไป หารถป่ะหารถเลยดีกว่า
เนี่ยตอนนี้นี่นี่ว่าฟาร์มก่อนเนี่ยได้ก่อนแล้วอะ
เอารถออก
เดี๋ยวเรามามามา regroup มา regroup มา
ความเหมือนเราเสียเลือดมัน
regroup มา จะเพิ่มเกาะให้มา นั่นมาเร็ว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 
นัด
นี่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 
เพื่อนช่างแม่งเถอะไป เอออ่ะเพิ่มอีก
ไอ้แก้วอ่ะ เฮ้ย
ไปขี่รถเลยขี่รถเลยขี่รถเลยไม่เอา ไม่อยากบวกว่ะของไม่เยอะ
มันจะโดนสิงปะเนี่ย หลอดเต็มปะเนี่ย มาแล้ว
อาเธอร์จะโดนสิง
โอ้ย
รถรถ
ไปโดนเสงเรียบร้อยกูว่าแล้ว โดนเสงโดนเสง
ไว้
โอเคหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
ไปไหมไปไหม
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ผ่านใครวะ
ตัวเก่าเหมือนยังกะ
โอ้
เอาไปดิไปดิเอาไม่ขับอ่ะอ๋ออ๋อ
อ่ะ
อะไรนะ
โล่เก่าหมดยัง
เออ
ไอ้โล่กับเลือดอ่ะ
เลือดเลือดยังไม่หมดแต่ว่ากรอบหมดแล้ว
เออเดี๋ยวเอาให้ มีสามอัน อ๋ออ๋ออะไรวะ เหี้ย
โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นนึกว่าอยู่ใกล้ๆ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเกาะให้ก่อนก็เอาเกาะไปก่อนเอาเกาะไปก่อน
เอาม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 าทิ้งมาทิ้งมา ทำดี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 สวยทำดี
สามอันสามอัน เปิดบัฟ ไปป้าคอมหัวใครเยอะวะเนี่ย
โอ้ยเว้ย
เอานะ
โอ้ยเปิดไม่ได้
เปิดบัฟเปิดบัฟเปิดบัฟ
Raises a bulwark against evil.
ตอนนี้ผีมันหาเราไม่เจอหรือว่าอะไรมันมันไม่ค่อยมี ตัวบัฟอ่ะ
The group has begun to collect the Kandarian dagger,
เหนียวเมื่อกี้มันยังสิงอยู่ เลย
initiating a period of battle against the dead.
อ๋อ หมายถึงมันไม่มี ตัวโครง
Remain close to ensure its collection.
กระดูกอ่ะ ไอ้
กูโดนสิงกูโดนสิงกูโดนสิง
โคตรไปละ
โอเค
หายหายแล้วเออ
That was the last straw.
ออฟปั๊มตัวฮันยอดแม่งหายโคตรไวอ่ะนะลองออฟเนี่ย
Back to the depths from whence you came.
โอ้ยเชิด
อยู่ไว้ทุก
ไอ้ปืนไม่ยิงตัว
อยู่แถวเรา
คน
กระตุกว่ะ
อยู่แถวเราอยู่แถวเรา
เฮ้ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วไอตัวไอตัวคุยไอตัวคุย
เฮ้ยตัวเปล่าคุยเดี๋ยวไปเอาตัวเปล่าคุยก่อน
ฆ่าฆ่ามันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ตายตายตายตัวเปล่าคุยตาย
ต้องอยู่ใกล้เพื่อนไว้ดีกว่า
I'm getting out of here.
เอ
Thing I do.
อ ตัวอยู่
My wretched life is over.
โอ้
อ๋อตัวตัวแดงหน่อยนะตัวแดงไอ้ตัวแดง
ตายตายตาย
ไว้
มีปืนก็ยิงมันเลยนะไอ้ตัวแดง
ไอ้โดนสิงบอกนะ
For your arrogance, I shall see you dead.
You look like you're three years old or something.
เออมอนไปเลย
I'm gonna hack you to pieces.
เปิดบัฟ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 
อยู่รวมกันอยู่รวมกันมา
Kneel before me, so I may remove thy head.
เฮ้ยมันบัฟมันบัฟเสาไหมอ๋อเรียบร้อย
ตัวคุยมันตรงกลางข้างหน้ากูเฉยไอ้สัตว์ที่อะไรวะ
แค่เอาผีมาข้าง
หัวเนี่ย
You have obtained the Kandarian Dagger, legendary artifact
หน้าเลย
I will not be toyrided.
with power to burn undead flesh.
เวลสิบสี่แล้วมันเวลสิบสี่แล้วตอนนี้
ไปมาเก็บกล่องไง
I gotta get the recipe for these.
เฮ้ยมีกล่องอีกแล้วได้ยินเสียงกล่อง
เออได้ยินเสียงกล่องแถวเนี้ย
นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ อ้าวโดนหลอก
Drink deep of this potion, friends.
อะไรอ้าวตัวเล็กอะไรกันอ่ะ เฮ้ยค่าความกลัวโอ้เชิด
What the fuck
อ้าว
ไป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 
เออจุดไฟหน่อยจุดไฟจุดไฟโอ้โดนโดนสิง
เลือดหมดยังกล่องหมดยังก้า ตัวแดงมาตัวแดงเฮ้ย
โอ้สวย
ไปไปไป
ถ้ามีก่อยังก่อเลือดขาดเป้าขาดอะไรไหม
เอ่อขัดกอขัดกอขัดกอตอนนี้
เอาก่อไปก่อไปก่อมีสามอันนี้แล้วมา
มามามาทิ้งมาทิ้งมา
ไว้ ไว้ เดี๋ยวไปอยู่ใกล้กันแล้วค่อยแล้วค่อยนี่อัพ อยู่ในวงอะไร
ไปไปจุดไปขีดไหมมา
เออโอเคโอเคมามามาบัฟบัฟบัฟโลตรงนี้เลย
เอาเกาะเอาเกาะเกาะไปกูทิ้งเกาะ
มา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 ทิ้งมา
เกาะเก็บเกาะเก็บเกาะเก็บเกาะ
เกาะเก็บได้อีกสองอัน เออทำไมมันเก็บไปได้วะเออ
ฟังกันอ่ะ
เออบัฟบัฟได้ปะบัฟเลย
อ๋ออ๋อมามานะ
บัฟบัฟรอบเลยเออพอ
ว่ะเกาะเกาะสามดอกแล้วนะ เต็มว่ะ
แล้วพอแล้วพอแล้ว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยตอนนี้นี่ดู
ตอนนี้ skill โคตรฟูเลยบอกเลยกล่องโคตรเยอะอะตอนเนี้ย
โคตรฟูอ่ะเออคือนี่อัพ
อ่ะ
เล่นเล่น
เต็มเหลือสายปืนแล้วเนี่ย
เล่นตัวไอ้เหี้ยที่มันหามันหากล่องง่ายเลยเล่นกับเพื่อนแล้วมันเล่นง่ายอะถ้าเล่นตัวอื่นมันไม่เจอกล่องไงมันเลยแล้วก็เลยกาก
เออ
ตัวนี้ดีกว่า
เอาวะ
มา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 
เอ้ย
I'm hit. Don't shoot me.
เออสวย
The survivors have begun to collect the lost pages of the Necronomicon.
มา ดิไอโครงกระดูก หน้า โง่
Be vigilant. Spirits of the book will stop at nothing to halt this process.
บัฟนะเดี๋ยวเปิดบัฟนะ เปิดนั้นเตะบัฟ
ใครโยนใครเลยวะ
เฮ้ยตัวใหญ่
หายแล้ว
I want to get out of here.
โอ้โอ้ เฮ้ย Warlord มา Warlord ไอไอไอ Necro Necro
หลอกมาแล้วงั้นเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเอาฮิวมาเอาฮิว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 
โอ้ตายตาย เปลี่ยนโอ้ยฟันคนอื่นนี่
โซโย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 ฟันโยฟันโย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ฮิวอยู่
ตายตายวอลตาย
โอ้เกือบตายเมื่อกี้เนี่ย
ง่ายว่ะยี่สิบ
เฮ้ยฆ่าฆ่าตัวนี้ดิฆ่าตัว
เฮ้ยตัว หัวตัวสี
คุยคุยไหมเจ้าคุย ไม่ค่ายคุยเฮ้ยเหี้ยเยอะว่ะเยอะว่ะ
You are not getting up.
เดี๋ยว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 กูรับแปดวิ
อ๋อบัฟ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 แล้วบัฟแล้วเอาเลยเอาเลยมา
It's not so bad.
At least it's refreshing.
อยู่ไหนวะได้ยินข้างนอก กูออกกูออกเองกูออกเอง แล้วเจอแล้ว
ไปกับตัวน้องมอส
เฮ้ย มึงเข้ามาเลยเดี๋ยวเก็บเอง ทิ้งดีๆนะเดี๋ยวเพื่อนเก็บ มึงไม่เล่นปืนอื่นกันบ้างวะ
ตัวใหญ่
เว้ย เนี่ยกระสุนลูกลูกโม่บาเลย
The evil bastard, dummy, not me. I'm reloading.
ไอ้เหี้ยกระสุนบานเลย ของแม่งเยอะ
กระสุนปืนมึงพกมึงพกอ่ะ
The survivors now hold the lost pages of the Necronomicon.
โอ้ไปนัดไปนัดมามาเอาฮิวเอาฮิว
Our world is a step closer to salvation.
You act like you're three years old.
The lost pages and Kandarian dagger are in your possession.
เฮ้ย skill ตันตันหมดเลย ว่ะ
You have all you
เออ
ไม่รู้จะ up อะไรแล้วอ่ะ
need
เออนี่นี่
to banish the Dark Ones back to the Deadlands.
นี่เกือบตันละเหลือสายปืนอันเดียว โอ้ว่าตันหมดเลยวะ
ถ้าใครมีกระสุนบ้างทิ้งเลย
กระสุนเล่นฟองใช่ไหม
ลูกซองนี่เหลือสามอันนะเลย
อ่าไปไปไปลูกซองมอสมอสเอาไปเลย
ขอไปยิงละกัน สามนัดเหลือสามนัดเอง
ห้านัดว่ะไปไปไป
Extraordinary.
เนี่ย
เกาะหมดแล้วนะตอนนี้เกาะหมดแล้ว
อัพจากกูเลย ของไม่มีแล้วอ่ะไม่มีแล้ว
ข้างในมีกล่องข้างในมีกล่องข้างใน มีกล่อง
Check your map. I marked something.
ใครใคร skill ยังไม่ตัน
เอ่อนี่เหลืออันนึง
ยัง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 ไม่ตันยังไม่ตัน
เอาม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 า
เหลือเดียวเหลือเดียว
I feel
โหตันแล้วตอนนี้
pretty good.
ตัน
สวยก้าสวย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเลย เลือดเธอบวก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอากระสุนลูกซองนะ ที่
Cover me while I reload.
ได้จากตรงนี้
ลูกซองเต็มแล้วเฮ้ยเก็บได้อีกเก็บได้อีก
เดี๋ยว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 เอาไปให้
แปดแล้ว พอแล้วเก็บไปยิงแม่งก็ได้ไปยิงไม่หมด เดี๋ยวพวกมึงไม่มียิงกัน
ตันแล้วอะ skill ตันแล้วอะตอนเนี้ย
เล่นลูกโม่ไว้เล่นลูกโม่
ไปไปละ
เออ
โม่ม่วง
ขาดใครวะเนี่ย
ไปเลย ดักวันเองต้องตาย โหตอนนี้ผีเวลยี่สิบเอ็ดแล้วว่ะ แต่ไม่โหดเท่าเมื่อกี้นั้นนะ
แต่เราแต่ตอนนี้เราฟูไงเรามีของเรามีน้ำยานั่น
เออเมื่อกี้โหดกว่า
เดินไล่
โอ้ลงเถอะ
โอ้
จับเลย
ลงเถอะไป
โอ้ยเพื่ออะไรวะเนี่ย เลิกตามมาสักทีได้อีกเวรเลยมานี่ เออตายสัตว์
มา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 เขายังเขายัง
กำลังเข้ากำลังเข้าเดี๋ยวเปิด buff ให้เดี๋ยวเปิด buff ให้
เอาละมา
Oh, starting to slip.
เท buff ให้นะนะ
เอ้ยไล่ผีดิไล่ผีดิ
ไล่ไล่แล้วมันไม่ออกวะหลายรอบแล้วมันบั๊กที่อะไรวะ
ไล่ผี เออมัน
เอาไปนั่น
ตอนนั้นมันต้องออกเลยนะ
Last thing I do.
ผีตัวนี้มันไล่ไม่ออกเฮ้ยดักดักวัน
ตลอดมา
ไปดักก่อนมา
วาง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 ฮิวอยู่วางฮิวอยู่
ฟันโยฟันโย
ยิงยิงยิงได้ยิงเลยนะดักหลอดอะดักวันอะ
ตายตายตายสวย
อยู่อยู่ไว้อยู่ไว้
เออ อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วฆ่าดักวันอยู่
ไม่หากูอีก
ฆ่าดักวันอยู่นะ หาตัวกุยหน่อยที่ฆ่าดักวันอยู่
ไม่ยิงไม่ยิงอยู่ข้างๆกู บนข้างบนเดี๋ยวกูฆ่าเองฆ่าเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ช็อตเองพี่นัทพี่นัทดูดูดูบัฟอะไรเพื่อนเลย
โอเคเปิด buff เปิด buff แล้วอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วกูตายแล้ว
ชิบหายละ เฮ้ยเพื่อนจะแตก
เฮ้ยเดี๋ยวตีตัวแดงไง
กูกูเวงเวงเวง
โอ้
เนี่ยมันไม่ออกอ่ะเป็นอะไรวะมันบั๊กเหรอวะ
โอ้
ที่มันต้องออกอ่ะ
ดักวันจะตายแล้วขอขอดักวันก่อนแล้วนะ โอเคตาย
เจอตีตัวแดงเลย ตาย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 
The book will now commence closing the breach
อื มเอาเลือด
unless it is destroyed by the demon.
กันทุก คนเอาเลือดกันทุกคน
Protect it.
ไอ้ไอ้ก่อนยิงไม่เต็มเลยถ้ามีอ่ะ
เฮ้ยไล่ดีไล่ดี
เออกูดาวอยู่
Oh God, I'm out of
อยู่อยู่ไหนวะ เว้งเว้งเว้ง
เฮ้ยมันบั๊กมันบั๊ก
รับแล้วรับแล้วเปิดรับแล้วเปิดรับแล้ว
I'm out of ammunition.
เนี่ยมันไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
เออบั๊กแน่เลย
โอ้วะ นี่แหละกูไล่ผีไม่ได้สักครั้งเลยกูชนะเลยน่ะ
เฮ้ยดักดักไอไอวอลลอดมาอีกแล้ว
ยิงยิง ไอ้กล้ากล้าออกแค่ไอ้แค่คนเดียว
แทงเองแทงเอง
มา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 เดี๋ยวเอาฮิว
ตายตายตาย
สวยเอาเราตายพีเตอร์พีเตอร์
เอาตาย
อะไรวะ
Shooting me!
นี่ยังเรียกไปที่เดิมอีกเหรอวะให้เปลี่ยนที่มั้งเหรอวะ เรียกไปที่เดิมรัวๆแล้วแม่ง
เฮ้อ เฮ้อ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  ยอด
ง่ายว่ะ
ง่ายเกินไปแล้วเปล่า โอ้ตอนนี้ของเราครบไง
เออปูจัดเลยกูแต่มันเรียกมาเยอะอยู่นะ
I will end this recording hopefully,
เอาวะ สามหมื่นเลยวะ
knowing that if you are hearing my voice,
โอ้ยเฮีย ได้ไปสามหมื่นหก
you have triumphed over the